วันนี้หนูไม่คิดอะไรเลยค่ะ ก็อยากทำให้เต็มที่แล้วก็ไม่อยากให้เกิดข้อผิดพลาดอีก ไม่ไม่เครียดเลยเพราะว่าคือก่อนหน้านี้เราอาจจะหลุดโฟกัสตัวเองค่อนข้างเยอะ ใช่ หนูก็ไม่ได้ใช้เลยลูกหนูก็รู้สึกเฉยๆ แต่จริง ๆ แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวกับปากกาหรอกค่ะ มันเกี่ยวที่ตัวหนูเอง
อา ๆ
อันนี้หนูไม่ทราบเลยค่ะ แต่ว่าเท่าที่ทราบมาคือจริง ๆ การที่เราใช้ตัวมันคือเอนไซม์ที่อยู่ในรูปแบบของปากกาค่ะซึ่งซึ่งเราอ่ะใช้โดยโดยเรามีแพทย์มีนักโภชนาการในการให้คำแนะนำเราหลุดโฟกัสตัวเองแบบไปเลยอ่ะเพราะว่ามันหนักนะสำหรับหนูกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง แตงกวา มัน มันหลาย ๆ คนก็ชื่นชมเนาะว่า เรามีสติมากขึ้น อะไรอย่างงี้ กับรอบวันนี้เราเป็นไงบ้างครับ?
ก็วันนี้หนูไม่คิดอะไรเลยค่ะ ก็ยิ้มอย่างเดียว <laughs> แล้วก็เดินก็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 มีความสุขในสิ่งที่ทำเพราะว่ามันอีกแค่สี่วันเองอ่ะ เดี๋ยวมันก็ final แล้ว ใช่ก็ก็อยากทำให้เต็มที่แล้วก็ไม่อยากให้เกิดข้อผิดพลาดอีก
อีกแค่สี่วันเครียดไหมลูก
ถือว่า
ไม่เครียดเลยครับ
ไม่เครียดเลย
ใช่ไม่เครียดเลยเพราะว่าคือคือก่อนหน้านี้เราอาจจะหลุดโฟกัสตัวเองค่อนข้างเยอะเราไปโฟกัสปัญหาอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตแต่สุดท้ายแล้วหนูก็ได้รับคำแนะนำจากปะปานวัดรวมถึงตัวแบบพี่ๆที่เขาคอยให้กำลังใจเราตลอดอ่ะ เราก็เลยเหมือนปลดล็อกอะไรบางอย่างได้ แล้วก็แล้วก็แบบโฟกัสตัวเองมากขึ้นอืม
อันนี้ก็คือปากกาลดความอ้วนหนูก็คือตามที่บอสบอกเลย คือหนูไม่ได้ ไม่ใช้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่แล้ว
ใช่หนู
สำหรับวีกนี้
ใช่หนูก็ไม่ได้ใช้เลย ใช่ เพราะว่าเพราะว่าเราก็เคารพใน <chuckles>
แล้วแล้วมันแล้วแตงกวาเห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองไหมพอไม่ได้ใช้แล้วมัน
ในการแนะนำในคำแนะนำใช่ไหม เออว่ามัน
มันเป็นอย่างที่เขาพูด อย่างที่บอสณวัฒน์พูดจริงไหม?
มันก็ มันก็ปกตินะคะ ใช่มันก็เป็นเหมือนเดิม หมายถึงว่าหนูก็ไม่ได้แบบหิวมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็หนูหนูก็รู้สึกเฉยๆแต่จริง ๆ แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวกับปากกาหรอกค่ะ มันเกี่ยวที่ตัวหนูเอง
อา ๆ อืม
ใช่หนูหนูหนูไม่มีสติเองค่ะ
แล้วพอไปอยู่บนเวที อย่างเงี้ย เราจำ blocking อะไรอย่างเงี้ย คือหลาย ๆ คนหรือพี่ทีมงานเบื้องหลังเขาให้ความร่วมมือเราอย่างดีไหม?
โอ้โฮเขาน่ารักมากค่ะ เขาแบบเขา boost boost energy ให้เราตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย แบบเช่นก่อนที่เราจะเดินเขาก็แบบคอยแบบ brief แล้วก็คอยส่งกำลังใจดีๆให้คือทั้งหมดเลยอะหนูรู้สึกมีความสุขมากก่อนเดิน
แล้วการหยุด การหยุดใช้มันจะมีเอฟเฟกต์อะไรไหมกับแตงกวา
อันนี้หนูไม่ทราบเลยค่ะ แต่ว่าเท่าที่ทราบมาคือจริง ๆ การที่เราใช้ตัวมันคือเอนไซม์ที่อยู่ในรูปแบบของปากกาค่ะซึ่งซึ่งเราอะใช้โดยโดยเรามีแพทย์มีนักโภชนาการในการให้คำแนะนำซึ่งซึ่งหนูก็มั่นใจว่ามันก็ไม่ได้เกิดอันตรายกับชีวิตเราอะอืม
ค่ะ
แล้วการใช้ชีวิตหนู ณ ตอนนี้ตอนที่อยู่ในกอง
กลับไปไหม
อย่างที่หนูบอกว่า ไม่ค่อยหิวอาหารก็เป็นปกติ และอย่างอื่นเนี่ยครับ มันจะมีความ เขาเรียกว่าอะไร สติเรายังมีความ ความพร้อม อะไรอย่างเงี้ยอยู่ไหมครับ หรือว่าไม่มี
จริงๆอะเรื่องที่เกิดขึ้นอะอย่างแรกเลยอะคือแม่ๆพี่ๆอาจจะเห็นว่าปัญหาชีวิตมันค่อนข้างเยอะมากๆจริงๆอะบางทีมันทำให้ เราหลุดโฟกัสตัวเองแบบไปเลยอะเพราะว่ามันหนักนะสำหรับหนูกับสิ่งที่เกิดขึ้น เราทั้งต้องโฟกัสของอ่าเรื่องของตัวเองปัญหาที่เกิดขึ้นรวมถึงเราจะต้องแบกรับอะไรเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้เราหลุดบ้างในบางครั้ง
แล้วกับเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยมันรอเคลียร์จบหลังประกวดเสร็จหรือว่ายังไงอะครับแตงกวากับเรื่อง
จริงๆเรื่องเรื่องที่เกิดขึ้นทางผู้ใหญ่เขาก็คอยช่วยเคลียร์ให้อยู่ใช่ครับแต่ว่าตัวหนูเองถ้าถามส่วนตัว
ที่
หลังจบการประกวดก็เดี๋ยวต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยครับ